สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีงานเข้าค่ะ ชุดแสก เอาสะโพกเข้าถึงชายเลยนะคะนี่ ทำให้สะโพกมันเล็กลงว่างั้นเถอะ ตอนที่เขาตัดหรือว่าเขาซื้อมานี่มันสะโพกมันใหญ่ ทีนี้เราก็กัด กับตัวเขาไปแล้วนะคะ กลัดนะคะไม่ใช่กัด แล้วก็ขีดเลยค่ะ ใช้ชอล์กขีดเลย ขีดข้างในนะคะ ข้างใน นี่ค่ะ ก็จะทำง่ายๆเลย เป็นสัญลักษณ์ เพราะว่าข้างนอกเราเข็ม มาร์กไว้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเอาจริงทีหลัง ก็จะทำง่ายๆนะคะ มาร์กไว้ก่อนแล้วค่อยมาแต่ง เสร็จแล้ว
หลังจากเรา mark ไว้แล้วนะคะเราก็วัดเลยว่ามันเท่าไหร่ตรงนี้ ตรงนี้3 เซนนะคะ เข้า3 เซนแล้วก็ขีดไล่ขึ้นไปเลย ขีดไล่ไปจนถึงหน้าอกเลยนะคะนี่ค่ะ นี่เราก็จะขีดทั้งสองข้างเลยข้างซ้ายกับข้างขวาขีดเท่ากันไปเลย มันจะได้เกิ่งกัน นี่เราวัดไป3 เซนนะคะ นี่รอยที่เรา mark ไว้นี่ก็เห็นอยู่ สีเหลืองอาจจะไม่เห็นเอาสีขาวแทนก็แล้วกัน นี่ค่ะขีดเลย ขีดให้มันกลมกลืนกันนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะรอยขีดนี่เราก็จะเย็บเลย นี่ก็เย็บเลยค่ะ สำหรับผ้าไหมนะคะ เย็บเข้ามันก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้าเราปล่อยออกเนี่ย มันก็จะเป็นรอยนะคะ ต้องพยายามทำให้ดี เรารับปะรับแก้เราก็ต้องทำให้เขาใส่ได้ด้วยนะคะ
เย็บเสร็จแล้วค่ะนี่ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัด ตะเข็บออกไปเลยนะคะ อย่าให้มันมีเยอะ ถ้ามันมีเยอะแล้วมันทำให้เสื้อผ้ามันล้างมันไม่สวย แล้วก็เหลือตะเข็บไว้ ประมาณสัก1 นิ้วนะคะ ก็ตัดมันออกเลย ตัดออกแล้วก็โค้งก็เป็นเสร็จพิธี เสื้อผ้าผู้หญิงที่เข้ารูปนะคะ ถ้าเราทิ้งตะเข็บไว้เยอะ มันจะทำให้เสื้อผ้าล้าง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ข้างนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ จักโค้งเลย ก็เสร็จแล้วค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเราก็รีด นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ